สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่ดาแม่นปั๊วะนะคะพี่ดาแม่นปั๊วะจะมาพูดเกี่ยวกับชาวราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนเมษายนว่าทุกๆคนเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ แต่อย่าลืมนะคะพี่ดาขอกดแชร์คนละหนึ่งแชร์แล้วกดคอมเมนต์ให้พี่ดาด้วยนะคะพี่ดาที่ได้มีกำลังจิตกำลังใจในการทำเราต้องมาร่วมกันทำงานนะคะน้องๆเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะแล้วทุกท่านที่ดูคลิปพี่ดานะคะใครที่แชร์ให้พี่ดากดคอมเมนต์พี่ดานะอุ้ยพี่ดากราบขอบพระคุณงามๆเลยนะคะแล้วก็ขอให้รวยรวยรวยทุกคนเลยนะคะคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะอันดับแรกที่พี่ดาจะพูดถึงก็คือเรื่องการงาน ต่อไปนี้การงานของชาวราศีพฤษภเป็นอย่างไรกันนะคะการงานในช่วงนี้นะคะจะมีเกณฑ์เปลี่ยนงานหรือว่าทำงานอะไรเพิ่มเอาง่ายๆคนที่มีงานเดิมอยู่แล้วการงานเราก็จะค้าขายดีหรือว่าอาจจะมีอะไรใหม่ๆมาให้เราแบบต่อยอดในเรื่องการงานได้นะคะหรือว่าบางบางท่านเองก็อาจจะเปลี่ยนธุรกิจหรือเปลี่ยนที่ทำงานใหม่นะคะถ้าไม่ได้เปลี่ยนใหม่ก็อาจจะได้ตำแหน่งหน้าที่เงินเดือนอะไรขึ้นนะคะทุกๆท่านนะคะอ่าแล้วก็ จะมีผู้ใหญ่ที่คอยสนับสนุนดีนะคะที่เป็นคนผิวขาวหรือมีเนื้อหน่อยนะคะจะคอยสนับสนุนเรื่องการงาน นะคะส่วนท่านที่มีธุรกิจส่วนตัวนะคะช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานหรือโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะคะสำหรับท่านที่มีธุรกิจส่วนตัว นะคะแต่เวลาเซ็นเอกสารอะไรก็ให้ระวังเรื่องเอกสารเรื่องเซ็นสัญญาในในหุ้นส่วนด้วยนะคะแล้วต่อมาคือเรื่องโชคลาภการเงินโชคลาภการเงินของชาวราศีพฤษภในช่วงนี้ก็คือเอาง่ายๆเลยว่าโอ้การเงินนี่มีแต่เรื่องจับจ่ายใช้สอยเยอะมากนะคะแต่ยังไงคุณก็ผ่านไปได้นะคะ การเงินโอ้โหแบบใช้จ่ายไปกับคนใกล้ตัวคนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ ท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงอะไรช่วงนี้ก็ให้เล่นพอหอมปากหอมคอนะคะเพราะว่าช่วงเดือนเอ่อเดือนเมษายนนี้การเสี่ยงโชคจะเป็นอะไรที่มันยังแบบไม่ปังจนแบบสุดๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะตัวที่เราตั้งใจซื้อลอตเตอรี่หรืออะไรเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วต่อมาคือเรื่องเกี่ยวกับความรักนะคะความรักในช่วงนี้นะคะให้ระวังเรื่องอารมณ์กันนิดนึงนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะให้ระวังเรื่องการใช้อารมณ์ซึ่งกันและกันแล้วก็จะพ่อแง่แม่งอนในช่วงนี้นะคะพูดคุยกันไม่ค่อยถูกหูกันเท่าไหร่นะคะแต่ก็ยังพึ่งพาอาศัยกันได้นะคะแล้วต่อมาท่านที่เป็นโสดเป็นโสดนะช่วงนี้ให้ระวังให้ดีเลยนะคะอย่าเผลอตัวเผลอใจ ง่ายๆนะสำหรับคนที่เข้ามาแล้วก็อาจจะ ไปคบคนที่คนที่เราคุยด้วยอาจจะเป็นคนที่เขามีคนคุยอยู่หลายคนหรือเราอาจจะไปเป็นมือที่สามเขาได้นะคะอย่าลืมนะคะช่วงนี้ แล้วต่อมาคือเรื่องสุขภาพร่างกายสุขภาพร่างกายก็ให้ระวังเกี่ยวกับ จะมีเรื่องตื่นตระหนกตกใจวิตกจริตหรืออุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะระวังนิดหนึ่งในช่วงนี้นะคะแล้วก็คนในบ้านนะคะสุขภาพจะไม่ค่อยดีเท่าที่ควร นะคะแล้วก็ ขับรถขับลาหมาแมวในบ้านอาจจะสร้างปัญหาให้ให้เราเสียเงินเสียทองได้ นะคะสิ่งที่พี่ดาจะแนะนำในต่อไปนี้ก็คือหนึ่งให้ทำบุญเกี่ยวกับ สร้างห้องน้ำนะคะใครที่สร้างห้องน้ำเราร่วมสร้างกับเขาเลย แล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับแท้งน้ำอะไรเกี่ยวกับน้ำนะคะแล้วจะทำให้เราร่มรื่นชื่นลมได้ นะคะสำหรับชาวราศีพฤษภ นะคะยังไงพี่ดาก็ขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่ดูคลิปพี่ดาจนจบนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะอย่าลืมติดตามพี่ดานะคะ สวัสดีค่ะ